แมว โอ้จอกไอ้ออกก็ใหญ่อยู่ ออกก็ใหญ่ ดูมือเป็นไรนี่ มือเป็นไร มือแดงๆโอ้มือน่ารักจัง อุ้ย เอา bye bye โอ้ bye bye เหรอ อะไรออก มันกี้มันออกตรงไหนเอาตรงไหนออก เอาออกจากกันเนี่ยนะ มันออก ไม่ได้ มันออกไม่ได้ ไหนหูแมวหูแมวอยู่ไหนลูกหูแมว
อะไรอ่ะ
เอาแลกกันแลกกันแลกกัน หูแมวอยู่ไหนหูอ่ะ
ไหนหูอ่ะ
ฮะ เหมือนกัน โอเคแมวเหลือแต่ โน่ วาย เสียงดังไหล เสียงดังไหล ลูกค้าตื่น